woonwink สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ อบควันเทียนอย่างไรให้ขนมเราหอมในครั้งเดียว จากคลิปที่แล้วเราก็บอกเทคนิคต่างๆไปแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยในคลิปนี้ ก็จะมาอบควันเทียนโชว์ให้เพื่อนๆดูว่า อบไปแล้วเนี่ยควันมันเยอะขนาดไหนนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยตอนถ่ายทำใช้ฝาหม้อแบบทึบนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะคะว่า ควันจะเยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ทำตามเทคนิคที่เคยสอนไว้ในคลิปที่แล้วเลยค่ะ จะสังเกตได้ว่า น้องเทียนนะคะ หัวเขาจะบานๆออกอย่างนี้ แล้วก็จะจุดง่ายนะคะ อันนี้เราจุดแล้วไฟลุกสูงมากเลยต้องเอากล้องหนีนะคะ พอเราเอาเทียนเข้าหม้อนะคะ โอ้โห ควันเยอะมากเลยค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ควันพวยพุ่งแบบเยอะมาก เนี่ยค่ะ คือเราอบในครั้งเดียวเราก็จะได้ควันปริมาณเยอะมากขนาดนี้นะคะ ควันที่ออกมาก็จะออกมาจากเทียนทั้ง4ด้านนะคะ ดูสิคะพุ่งไม่หยุดเลยค่ะ นะคะ
Every day I try to find things in a new set, but late at night I look for those I will never get. Symptoms of my sickness always fade and come back. I wonder how we
อันนี้ก็ผ่านไป1นาทีนะคะ ควันก็ยังไม่หยุดเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบช่อง woonwink กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ woonwink ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ